สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่1ขอนำเสนอเรื่องศาสนาของเรา ในวันนี้เป็นการทบทวนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องเกี่ยวกับศาสนานะคะ ประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาโดยตลอด แต่ได้เอื้อเฟื้อต่อผู้ที่นับถือศาสนาอื่นด้วย ศาสนาในประเทศไทยมีประชาชนนับถือนอกเหนือจากศาสนาพุทธ ก็จะมีศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาแต่ละศาสนามีประวัติความเป็นมาที่ศาสนิกชนควรศึกษาเรียนรู้นะคะ ในแต่ละศาสนาจะมีศาสดาคือผู้ก่อตั้งศาสนาที่มีประวัติควรศึกษาเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเรา พระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดา พระองค์ทรงสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คิดดี พูดดี และทำดี เราทุกคนควรปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเพื่อที่เราจะได้เป็นเด็กดีและมีชีวิตที่มีความสุขค่ะ พระพุทธศาสนามีพุทธประวัติซึ่งเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าดังนี้ พระพุทธเจ้า มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ที่สวนลุมพินีวัน อันเป็นสวนป่าที่ร่มรื่น เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ซึ่งปกครองกรุงกบิลพัส ในวัยเด็ก พระองค์ทรงศึกษาศิลปวิทยาจนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการหลายด้านนะคะ เมื่อมีพระชนมายุได้ประมาณ 16 พรรษา หรือว่าอายุได้ 16 ปี ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราพิมพา มีพระโอรสหนึ่งพระองค์ คือเจ้าชายลาหุน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในพระราชวัง จนกระทั่งพระองค์มีพระชนมายุได้ 29 พรรษา ก็ทรงรู้สึกเบื่อหน่าย ต่อสิ่งต่างๆ และหวังอยากจะช่วยชาวโลกให้พ้นจากความทุกข์ พระองค์จึงทรงสละความสุขทั้งมวล และตัดสินพระทัยออกบวช ได้บำเพ็ญเพียรโดยในครั้งแรก ได้บำเพ็ญเพียรด้วยวิธีทุกรกิริยา ซึ่งเป็นการทรมานพระองค์ แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการอดอาหาร หรือกั้นลมหายใจเข้าออก ทำให้ร่างกายของพระองค์ผอมโซ แต่ก็ยังไม่พบหนทางแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริง จึงเลิกวิธีการนี้นะคะ แล้วก็ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยการนั่งสมาธิ ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระองค์มีพระชนพรรษาณขณะนั้น 35 พรรษา และได้ทรงเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้กับประชาชนในดินแดนแคว้นต่างๆของประเทศอินเดีย เป็นเวลาประมาณ 45 ปี ชาวอินเดียในสมัยนั้นหันมานับถือศาสนาพุทธ และบวชเป็นพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนผู้คนพลเมืองจนกระทั่งมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา จึงได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ที่เมืองกุสินารา ปัจจุบันเป็นเขตแดนของประเทศอินเดีย ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาอย่างหนึ่งที่มีผู้คนพลเมืองในประเทศไทยนับถือ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระเยซูประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปีคริสตศักราชที่ 1 พระเยซู ทรงนำคำสอนในเรื่องของความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ การยกโทษให้อภัยมาเผยแผ่และสั่งสอนประชาชน เมื่อปีค.ศ. 30 และในปีค.ศ. 33 พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ ศาสนาอิสลามเป็นอีกศาสนาหนึ่งที่มีประชาชนพลเมืองในเมืองไทยนับถือกันอยู่ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือท่านนบีมูฮัมหมัด ท่านนบีมูฮัมหมัดประสูติที่เมืองเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย พระองค์นำโองการของพระอัลเลาะห์มาถ่ายทอดแก่ศาสนิกชน และในปีคริสต์ศักราช 633 ท่านนบีมูฮัมหมัดสิ้นพระชนม์ ในหลักของศาสนาต่างๆ มีตัวอย่างที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่เด็กๆสามารถนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนได้ ขอยกตัวอย่างคุณงามความดีของสามเณรบัณฑิต สามเณรบัณฑิตเป็นชาวเมืองสาวัตถี เมื่อมีอายุได้ประมาณ7 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร และอยู่ในความดูแลของพระสารีบุตร ทุกๆเช้า สามเณรบัณฑิต จะไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพร้อมกับพระสารีบุตร ในระหว่างทางที่เดินทางไปนั้น ท่านก็จะสังเกตเห็น ชาวนาทดน้ำในคลอง เพื่อเข้าไปในท้องนา ใช้สำหรับในการปลูกข้าว บางวันเห็นช่างทำลูกศร นำลูกศรลนไฟ และนำมาทำเป็นลูกศรของธนูเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ บางวันเห็นช่างไม้เหลาไม้ให้แบนๆและนำมาโค้งเพื่อใช้ทำล้อเกวียน ใช้สำหรับลากเกวียนในการเดินทาง สามเณรบัณฑิตได้สอบถามพระสารีบุตร และพระสารีบุตรได้อธิบายว่าการทำงานของคนเหล่านั้น มีความหมาย ชาวนาทดน้ำเข้านา สามเณรบัณฑิตท่านก็คิดว่า น้ำไม่มีชีวิตจิตใจ แต่สามารถไหลเข้าไปในนาเพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าว ลูกศรไม่มีชีวิตจิตใจ คนยังทำให้ตรง และสามารถนำมาเป็นลูกธนู ใช้ประโยชน์ในการล่าสัตว์ได้ ไม้ คนต้องตัดแต่งให้มาเป็นรูปโค้ง และทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ตามต้องการ แต่มนุษย์เราล่ะ มีชีวิตจิตใจ เหตุใดจะไม่สามารถควบคุมจิตใจของตนเองให้ประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีเล่า ในการสังเกตของท่านสามเณรบัณฑิตนี้ สามารถนำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆ ได้รู้จักสังเกตและนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาปฏิบัตินะคะ ชาดกในเรื่องที่สอง วันนุปถชาดก ความเพียรของพ่อค้า พ่อค้าเกวียน นำกองเกวียนเดินทางรอนแรมเพื่อไปค้าขายที่ต่างเมือง ในการเดินทางไปนั้น ต้องเดินทางผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้ง จึงเป็นเหตุให้กองเกวียนเหล่านี้ต้องพักผ่อนในเวลากลางวัน และออกเดินทางในเวลากลางคืน เดินทางไปหลายวันจนใกล้จะถึงเมืองที่จะไปค้าขาย แต่ในคืนสุดท้ายนั้น ผู้นำกองเกวียนก็พากองเกวียนเหล่านี้หลงทางไป ทำให้เกิดการล่าช้า และทำให้ น้ำและอาหารที่ พ่อค้าเกวียนเตรียมมานั้นหมดไป ผู้นำกองเกวียนจึงได้ให้ลูกน้องออกค้นหาแหล่งน้ำ จนในที่สุดก็พบแหล่งน้ำ และให้พวกบริวารพ่อค้าทั้งหลายไปทุบหินขุดดินจนพบแหล่งน้ำ ในที่สุดก็มีน้ำดื่มและรอดชีวิตมาได้ เพราะความเพียรอดทนในการขุดค้นหาน้ำของเขาค่ะ ความอดทนเหล่านี้สามารถเป็นแบบอย่างให้เด็กๆนำความเพียรพยายามนี้มาทำงานต่างๆจนประสบความสำเร็จได้ เรามาทบทวนความรู้ในเรื่องพระรัตนตรัยกันนะคะ การแสดงความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะเริ่มด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เพื่อลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้และนำหลักธรรมมาเผยแผ่ โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัตินำหลักธรรมคำสอนเหล่านี้มาสอนแก่ประชาชน พระรัตนตรัยหมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐ3ประการ ประกอบด้วย พระพุทธ หมายถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้ทำความดีไม่ทำชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้า ที่นำพระธรรมคำสอนมาเผยแผ่และสั่งสอนประชาชนให้ทำความดีหลีกหนีความชั่ว หลักธรรมของศาสนาพุทธที่เราควรนำมาปฏิบัติ ในข้อนี้ขอทบทวนในเรื่องของเบญจศีล เบญจศีลเป็นข้อละเว้น5ประการ ประกอบด้วย 1. ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ 2. ไม่ลักขโมย ไม่ลักทรัพย์ ไม่นำสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของเรา 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เจ้าชู้ 4. ไม่พูดโกหก หลอกลวง 5. ไม่ดื่มสุราหรือเสพยาเสพติด หลักธรรมในทางศาสนาพุทธที่ควรปฏิบัติเรียกว่าเบญจธรรม มี5ประการนะคะ 1. มีความเมตตากรุณา ทั้งต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ในโลก 2. ต้องประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ลักขโมย 3. มีความพึงพอใจในคู่ครองของตน รักเดียวใจเดียว รักครอบครัว 4. เป็นผู้ที่มีสัจจะพูดความจริง พูดดี คิดดี ทำดีนะคะ 5. ต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ การมีสติสามารถฝึกได้ ด้วยการสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิก็จะทำให้เรามีสติสามารถทำงานต่างๆได้จนประสบความสำเร็จนะคะ ขอทบทวนความรู้อีกหัวข้อหนึ่ง ในเรื่อง พุทธศาสนสุภาษิต เป็นสุภาษิตทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพื่อเป็นข้อเตือนสติสำหรับชาวพุทธให้นำมาเป็นแบบอย่างและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สำหรับพุทธศาสนาสุภาษิตที่จะนำเสนอให้กับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่1ในวันนี้ จะขอนำเสนอเรื่อง ตนเป็นที่พึ่งของตน คนเราต้องรู้จักทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ไม่ต้องคอยให้ผู้อื่นทำให้ ณ เวลาเนี้ย นักเรียนป.1 เริ่มที่จะโต สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองได้แล้ว เช่น ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตนเอง ตั้งใจเรียน ทำการบ้าน ทบทวนบทเรียนเป็นประจำทุกวันนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตที่สอง ที่เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่1ควรนำมาเป็นแบบอย่างในเรื่อง มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน มารดาหมายถึงแม่ของเรานะคะ แม่เป็นผู้ที่มีไมตรีหรือมีเมตตาต่อลูก แม่จะคอยดูแลเราตั้งแต่ เราเกิดมา และตั้งแต่เรายังเล็ก คอยให้คำปรึกษาเมื่อเรามีปัญหา ดังนั้นลูกจึงควรแสดงความกตัญญูกตเวที ตอบแทนผู้มีพระคุณ ต้องมีความรัก และช่วยเหลืองานให้คุณแม่ของเรา เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนจากคลิปวิดีโอที่เคยนำเสนอมาแล้ว และใน ซูมที่คุณครูได้ สอนในเนื้อหาต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบการทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องศาสนาของเรา สวัสดีค่ะ